สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแจ้งเตือนกลุ่มบัตรคนจนนะครับก็คือสำหรับท่านใดที่เมื่อวันที่ 23-24 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับยังไม่ได้รับเงินจากทางกรมบัญชีกลางนะครับท่านต้องทำตามวิธีที่ผมจะอธิบายในคลิปนะครับเพื่อที่จะเข้าเงื่อนไขในการที่จะได้รับเงินอีกครั้งในวันที่ 21 มิถุนายนนะครับถ้าวันที่ 21 มิถุนายนนี้ยังไม่เข้าตามเงื่อนไขนะครับก็จะอดตลอดไปนะครับเพราะว่าเขาจะโอนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับและก็ยังมีสาเหตุด้วยนะครับว่าเพราะเหตุใดที่เงินมันยังไม่ได้เข้านะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ Daily New Online นะครับกรมบัญชีกลางแจ้งการโอนเงิน e-Money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเล็บโครงการเก่าสำหรับรายการที่โอนไม่สำเร็จก็คือท่านที่ไม่ได้รับในวันที่ 23-24 พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับตามที่กรมบัญชีกลางได้โอนเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Money ซึ่งเป็นเงินที่ภาครัฐเคยให้ความช่วยเหลือผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2560 และปี 2561 วงเล็บโครงการเก่านะครับหรือรายเก่านะครับแต่ปัจจุบันยังมีเงิน e-Money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและยังเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 โครงการปัจจุบันก็คือรายใหม่นั่นเองนะครับที่ได้ทำการยืนยันตัวตนหรือ eKYC ภายในวันที่ 26 เมษายน 2567 สำหรับท่านที่จะได้รับเงินคืนตามกติกานะครับก็คือท่านที่เป็นผู้ที่มีบัตรคนจนรายเก่านะครับแล้วก็เป็นผู้มีบัตรคนจนรายใหม่ด้วยเรียกว่าสมัครทุกครั้งได้ทุกครั้งนะครับกรมบัญชีกลางได้ทำการโอนเงิน e-Money คงเหลือดังกล่าวให้ผู้มีสิทธิ์เมื่อวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคม 2567 ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนหรือบัญชีเงินฝากธนาคารตามที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ในหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นสำหรับผู้ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ทีนี้ก็มาดูสาเหตุนะครับว่าทำไมท่านถึงไม่ได้รับเงินในวันที่ 23 กับ 24 นะครับจากการโอนเงินคืนให้แก่ผู้มีสิทธิ์ในวันดังกล่าวพบว่าไม่สามารถโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ได้จำนวนประมาณ 200,000 กว่าคนเนื่องจากสาเหตุต่างๆได้แก่ไม่มีบัญชีเงินฝากอันนี้แน่นอนนะครับไม่มีบัญชีก็คืออดแน่นอนนะครับธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารตามที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ในหนังสือให้ความยินยอมอันนี้ไปแจ้งให้ความยินยอมแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าดันไม่มีธนาคารตามที่แจ้งนะครับแล้วก็บัญชีเงินฝากธนาคารไม่เคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคารปิดก็คือถ้าไม่เคลื่อนไหวนานๆนะครับธนาคารเขาก็จะปิดบัญชีนั่นเองนะครับหรือบัญชีเงินฝากธนาคารติดเงื่อนไขนี่ก็คือเหล่าปัญหาที่ทำให้ 200,000 ท่านไม่ได้รับเงินในวันที่ 23 กับ 24 นะครับก็ให้ไปติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีของท่านนะครับแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กันให้เรียบร้อยนะครับดังนั้นจึงขอให้ผู้มีสิทธิ์ที่มีเงิน e-Money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังกล่าวทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนภายในวันที่ 19 มิถุนายน 2567 นี่นะครับนอกจากมีบัญชีแล้วก็ต้องเอามาผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน แล้วก็ต้องไม่เกินวันที่ 19 มิถุนายนนะครับถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับก็ให้ทำการยื่นหนังสือยินยอมที่สำนักงานคลังจังหวัดหรือกรมบัญชีกลางภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 เพื่อให้มีบัญชีเงินฝากธนาคารพร้อมรับเงิน e-Money คงเหลือข้างต้นกรมบัญชีกลางจะทำการแก้ไขรายการที่โอนไม่สำเร็จจำนวน 1 ครั้งในวันที่ 21 มิถุนายน 2567 หลังจากนั้นหากยังมีรายการที่โอนไม่สำเร็จจะส่งเงินคืนกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนี่นะครับเห็นไหมครับโอนไม่สำเร็จเขาจะโอนคืนเข้ากองทุนประชารัฐแล้วนะครับแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับอีกต่อไปนะครับโฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวเพิ่มเติมว่าผู้มีสิทธิ์สามารถตรวจสอบข้อมูลสถานะการโอนเงิน e-Money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ที่ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมลิงก์นี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับหัวข้อตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร 021092345 หรือ call center กรมบัญชีกลาง 022706400 ในวันและเวลาทำการนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวดีเป็นข่าวความคืบหน้าของการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของรัฐบาลนะครับซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลได้มีการอนุมัติแล้วนะครับว่าจะทำการแจกกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มบัตรคนจนก่อนนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับบอกได้เลยว่าจะเป็นกลุ่มแรกในประเทศไทยนะครับที่จะได้รับเงิน 10,000 ก่อนใครนะครับแล้วที่สำคัญดีกว่านั้นก็คือจะได้รับทุกคนด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลกำหนดไว้นะครับว่าจะไม่ให้เกินวันที่ 30 กันยานะครับจะต้องถึงมือของพวกท่านแล้วนะครับคราวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับรัฐบาลเคาะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตล็อตแรกกลุ่มเปราะบาง 14.98 ล้านคนเป็นข่าวของวันที่ 4 มิถุนายน 2567 นะครับกรม.เห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 วงเงิน 122,000 ล้านบาทพร้อมใช้แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตล็อตแรกกลุ่มเปราะบางคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14.98 ล้านคนนี่นะครับทั้งได้เร็วได้ก่อนใครนะครับแล้วก็ได้รับทุกคนด้วยนะครับวันนี้ 4 มิถุนายน 2567 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันนี้ 4 มิถุนายนที่ประชุมครม.มีมติให้ความเห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ตามที่สำนักงบประมาณเสนอวงเงิน 122,000 ล้านบาทโดยตั้งเป็นงบกลางรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจโดยมีแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้ที่เดิมไม่ได้กำหนดไว้ในประมาณการเพิ่มเติม 10,000 ล้านบาทและเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ 112,000 ล้านบาทสำหรับการจัดเตรียมงบประมาณครั้งนี้เป็นผลมาจากมติครม.เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 เห็นชอบในหลักการโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยใช้จ่ายจาก 3 แหล่งเงินได้แก่การบริหารงบประมาณปี 2567 จำนวน 175,000 ล้านบาทการดำเนินการผ่านหน่วยงานภาครัฐจำนวน 172,300 ล้านบาท งบประมาณปี 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาท ขณะที่มติเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 เห็นชอบแผนการคลังระยะปานกลาง ปีงบประมาณ 2568 ถึง 2571 ฉบับทบทวนครั้งที่ 2 ประกอบกับตามปฏิทินงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 กำหนดให้ครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบนโยบายงบประมาณ วงเงินงบประมาณ และโครงสร้างงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 ในวันที่ 4 มิถุนายน 2567 ทั้งนี้สำนักงบประมาณได้ประชุมหารือเพื่อให้เป็นไปตามพรบวิธีการงบประมาณพ.ศ. 2561 โดยกำหนดวงเงินงบเพิ่มเติมปี 2567 มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการตามมติครม.เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 สำหรับการดำเนินการโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล โดยที่ประชุมได้กำหนดงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 จำนวน 122,000 ล้านบาทสำหรับเป็นงบกลางรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจโดยมีแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้ที่เดิมไม่ได้กำหนดไว้จำนวน 10,000 ล้านบาทและเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน 112,000 ล้านบาทสำหรับการดำเนินการโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจะต้องลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการให้ทันภายในปีงบประมาณ 2567 เพื่อให้สามารถเบิกจ่ายงบเพิ่มเติมปี 67 ได้ทันภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 และสอดคล้องตามมาตรา 21 ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินโครงการดังกล่าวสามารถดำเนินการทันภายในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จึงอาจพิจารณาผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการที่เป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 14.98 ล้านคนตามขั้นตอนในโอกาสแรกก่อนนี่นะครับเนื่องจากมีกรอบเวลามาเป็นอุปสรรคนะครับว่าจะต้องแจกภายในปี 67 แต่รัฐบาลไม่สามารถทำได้ทันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการลงทะเบียนต้องมีการคัดกรองนะครับซึ่งกลุ่มที่ง่ายที่สุดที่จะไม่ต้องการคัดกรองนะครับก็คือกลุ่มบัตรคนจนเรียกว่าถ้าท่านลงทะเบียนนะครับได้รับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องติดปัญหาเรื่องรายได้ปีละ 840,000 นะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องบัญชีในธนาคารนะครับเพราะว่ากลุ่มบัตรคนจนนี้ผ่านการคัดกรองมาจากรัฐบาลลุงตู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนนะครับจะได้รับก่อนใครเพื่อนนะครับช้าสุดไม่เกิน30 กันยานะครับแล้วก็โชคดีคือไม่ต้องมีการคัดกรองนะครับได้รับทุกคนนะครับสำหรับวงเงินงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 จำนวน 122,000 ล้านบาทเมื่อรวมกับงบประมาณปี 2567 จำนวน 3,480,000 ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 3,602,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2566 จำนวน 417,000 ล้านบาทซึ่งเท่ากับกรอบวงเงินตามแผนการคลังระยะปานกลางปีงบประมาณ 68 ถึง 71 ฉบับทบทวนครั้งที่ 2 และสำหรับงบลงทุนและงบชำระคืนต้นเงินกู้มีสัดส่วนอยู่ภายในกรอบที่กำหนดตามพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 ก็เป็นข่าวดีของบัตรคนจนนะครับได้รับเงินก่อนใครได้รับทุกคนนะครับ